รีวิว Yamaha X-Max 300 นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นตัวกล่อง SHAD TERRA TR41 ตัวนี้ก็เป็นกล่องตัวใหม่จากทางแบรนด์ SHAD นะครับ ตัวกล่องเป็นพลาสติก นี่แต่เป็นพลาสติกที่หนามากนะ สามารถใส่หมวกวิบากหมวก touring ได้ประมาณ1ใบเต็มๆเลยนะครับ ตัวกล่องด้านบนก็จะมีขอบยางกันน้ำให้รอบใบเลย ด้านซ้ายด้านขวาก็จะมีหูล้างฝาด้านบนให้ด้วย นี่ครับดูด้านใน ปึ๊บ รุ่นนี้จะเป็น TR41 ฝาดำ แล้วก็เบาะพิงลูกค้าก็ติดตั้งเสริมไปครับเบาะพิงเป็นฟองน้ำนิ่ม คานด้านหลังก็หนานะ ขนาดก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับกำลังดีเลย ระบบล็อกกดไวแล้วก็ตัวเกี่ยว แน่นหนาแข็งแรงเลยนะครับปึ๊บ ตัวด้านล่างนี้ก็เอาไว้ถอดกล่องออกจากถาด นี่ เดี๋ยวดูโดยรวมรอบๆสำหรับ Yamaha X-Max ตัวกล่อง SHAD TERRA TR41 นะครับ ขนาดกำลังดีเลยไม่ได้ดูเล็กดูใหญ่จนเกินไป มีเบาะพิงนิ่มๆด้วย นี่ คนซ้อนก็ยังนั่งพิงได้ปกตินะครับ สนใจก็สอบถามที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับผม SHAD TERRA TR41 ตัวกล่องราคา 3,900 เบาะพิง 600 นะครับ นี่ฝากไว้ด้วยขอบคุณครับ